สามารถชี้ได้ว่าการเป็นคนหรือการเป็นควายเนี่ยผมก็คงจะลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ไม่ใช่ การเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบของความเป็นผู้ดี การเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นไอ้คนที่พูดบอกว่าถ้าแน่จริงก็มาลงสมัครรับเลือกตั้งสิไอ้คนพวกเนี้ยสมองมันอยู่ที่ขาครับคุณผู้ชมครับ คิดอะไรไม่เกินขามาหรอกไม่ถึงหัวหรอกพูดง่ายๆเลย ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป คนที่สามารถ balance หน้าที่ของแต่ละคนแต่ละคนบนผืนแผ่นดินนี้ได้มากที่สุดคนนั้นแหละครับคือความเป็นผู้นำที่แท้จริง นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคนนั้นแหละครับคือคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้ง ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย อย่างที่ ใครต่อใครอยากจะให้มันเป็น ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่อะไรผมอยากจะให้ฟังรายงานชิ้นนี้นะครับซึ่งเป็นรายงานจากเพจของ CSILA เขาพูดถึง ไบรอัน เบเรติกซึ่งเคยเป็นนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาปัจจุบันนี้เป็นนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการ The New Atlas นะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันคือระเบิดเวลาจากยุคล่าอาณานิคม ฝรั่งเศสวางแผนที่วาดแผนที่ชายแดนอย่างกำกวมตั้งใจให้เกิดความขัดแย้งในอนาคต ตัวปราสาทบางแห่งถูกยกให้กัมพูชาแต่พื้นที่โดยรอบเป็นของไทยเท่ากับขัดแย้งแบบตั้งใจทิ้งไว้ องค์กรตะวันตกที่แอบอ้างว่าเป็นสากลกลับตอกย้ำความกำกวมที่ว่านี้ ข้อ2นะครับสหรัฐอยู่เบื้องหลังความขัดแย้ง เพื่อแทรกแซงประเทศไทย สงครามชายแดนปะทุเฉพาะตอนที่สหรัฐพยายามจะดันกลุ่มการเมืองหุ่นเชิดหรือว่าตอนที่กลุ่มเหล่านั้นกำลังจะถูกโค่น เครื่องมือที่ใช้ประกอบไปด้วยกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภาคใต้ NGO หรือสื่อที่ได้รับเงินจาก NED แล้วก็พรรคการเมืองสายสหรัฐอย่างเช่นทักษิณกับธนาธร 3. รัฐบาลพลเรือนไทยจับมือกับฮุนเซนล้อมกองทัพเอาไว้ รัฐบาลไทยในปัจจุบันที่ทักษิณควบคุมอยู่มีการเจรจาลับกับกัมพูชายอมแลกดินแดน กองทัพไม่ยอมจึงถูกบีบให้ตอบโต้แล้วกลายเป็นชนวนสงครามขึ้นมา ฮุนมาเน็ตกับทักษิณมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกันตั้งแต่ปี 2008 เป็นปีคริสตศักราชนะครับ ข้อ 4 ครับกัมพูชาใช้จรวด BM 221 ยิงสุ่มใส่พลเรือนไทยผู้เสียชีวิตฝั่งไทยเป็นพลเรือน 14 คนมีผู้อพยพกว่า 100,000 คน ไทยตอบโต้ด้วยปืนใหญ่อากาศยานโดยเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้น ความเสียหายจาก BM 21 กระทบโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันแล้วก็ 7-Eleven ฝ่ายกัมพูชาเสียทหารไปหลายคนรวมถึงนายพลแต่ไม่เปิดเผยข้อมูลพลเรือน 5. ไทยอยู่ในพื้นที่สีเทาของสงครามอิทธิพล ไทยไม่ใช่หุ่นเชิด นะครับ ไทยไม่ใช่หุ่นเชิด เต็มตัวแบบยูเครน แต่ก็ถูกแทรกแซงอย่างหนัก สหรัฐใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า divide and destabilize นะครับเหมือนกับที่เคยใช้กับรัสเซีย เป้าหมายคือตัดไทยออกจากจีน แล้วใช้ไทยเป็นเครื่องมือกดดันจีนในภูมิภาคนี้ ข้อ 6 นะครับ จีนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับไทยมากกว่าที่ชาติตะวันตกจะเข้าใจ จีนคือผู้ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทย จีนมีนักลงทุนต่างชาติเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย จีนมีนักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศไทยมากที่สุด มีพันธมิตรร่วมในการพัฒนาอาวุธรถไฟและความเร็วสูง พรรคที่สหรัฐหนุนอย่างเช่นธนาธรเนี่ยพยายามจะล้มโครงการไทยจีน เช่นรถไฟความเร็วสูงเป็นต้น ข้อ 7 ครับ สื่อฝรั่ง บิดเบือนความจริง BBC รายงานว่าไทยเนี่ยทิ้งบอมเขมรแต่ใช้ภาพฝั่งไทยถูกยิง และสร้างภาพว่าไทยกับเท่ากับ ฝ่ายสหรัฐกับเขมรเท่ากับจีน ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไทยใกล้ชิดกับจีนมากกว่ากัมพูชาด้วยซ้ำไป ข้อ 8 ครับ เจรจาหยุดยิงมีสหรัฐร่วมโต๊ะอย่างน่าสงสัยเนี่ยผมคุยกันมาตั้งนานแล้วนะครับ การเจรจาในมาเลเซียมีทั้งจีนและสหรัฐเข้าร่วม ผมอยากจะตั้งคำถามว่าทำไมสหรัฐที่ไม่ใช่ประเทศในภูมิภาคนี้ถึงร่วมโต๊ะได้ยังไง แล้วก็ประการต่อมากองทัพบกไทยมีสิทธิ์ยับยั้งโดยพฤตินัยถ้าเห็นว่าการเจรจานั้นไม่เป็นธรรมนะครับ ข้อ 9 ครับ สหรัฐใช้สงครามนี้บังตาข้อตกลงการค้ากดขี่ขณะสงครามปะทุสหรัฐพยายามยัดเยียดข้อตกลงทางการค้า แต่ที่เอื้อแต่ฝ่ายเดียวเท่านั้นไม่มีการเปิดให้ประชาชนอภิปรายเพราะสังคมกำลังวุ่นวายกับข่าวสงคราม